โอ้พี่น้องเดินออกกำลังกายเจออีกแล้วฮะนะ เจอเต่าอีกแล้วไม่รู้ว่าตัวเดิมหรือเปล่าตัวที่อยู่แถวนี้นะ ที่เราเคยช่วยกัน หรือว่าเขาชอบบรรยากาศแบบนี้ โอ้ยสงสัยตัวเดิมเฮียป๋องนะ
โอ้
โอ้ ตัว
ตัวเดิม
ตัวเดิมใช่ไหม โอ้โห
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ตัวเดิมนะโอ้ขา
เพราะมีรอยแตกมีขาที่เป็น
เออจำจำแผลได้จำแผลได้
โอ้
โอ้แสดงว่าเก่งนะยังเขายังอยู่ได้
ยังอยู่แถวนี้ได้
เออ เนี่ยเนี่ยดูฮะดูเนี่ยดูแบบชัดๆเลยวันนี้ให้ดูชัดๆอ่าดูหน้าตานี่นี่ไอ้ดูก้นไปก่อน
อืม ให้ดูหน้าตา เฮ้ยหน้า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 
หน้าเหรอ <laughs> เอาอ๋อ
นี่นี่ก้นอยู่นี่ขาหลัง
นะเอาเอ ออย่าไปแย่ผิดนะจะไปแย่ก้นเดี๋ยวกลายเป็นไอ้
โอ้ยจ้าเอ๋ชื่ออะไรเนี่ย
เออ เออ
โอ้ดูมันปิดหน้ามิดเลย
เออปิดหน้ามิดเลย
เออ
อืมอ่านี่ฮะ
โอ้โหแล้วตัวสีทองดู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 
อ่านี่แหละตัวเดิมฮะ ก็ถือว่า
ขอขออาจารย์ถ่ายมุมนี้หน่อยได้ไหม
ฮะอ๋อ นี่ฮะดูตัวสีทองสวยงามเลย
เนี่ย ซี เอ
เออเป็น ซี เอ
ไม่ใช่นะอาจารย์
เออเป็นเบาหวานหรือเปล่า
ดี เอ็ม ป่ะ นี่แต่แผลมันเริ่มหายนะ
เออแผลเริ่มหายแผลเริ่มดีเออตอนนั้นบวมมากนะ
ตอนนั้นขา เออ
หรือว่าเขาได้ยาดีมา
วันนั้นเราไปส่งตรงมุมนู้นมันจะไป
เออ
อี อาร์ ป่ะ
อาจจะไปไหว้เสด็จเตี่ยก็ได้นะอ่า
อ่า โอ้คุยเอาดีใจดีใจที่ได้เจอกันลุงเตา
โอ้ยสุดยอด อืม อ่า
แต่แผลที่เขาทำมาตอนนั้นโปะปูนตรงนี้ขาว
อ่า หายหมดแล้ว
หายหมดแล้ว
อ่า
เออเนี่ยเนี่ยเขาเขาโปะปูนมารักษาอยู่แสดงมีการรักษา
ไอ อ๋อ อืมอืมอืมมันเชื่อมแล้วนะ
อืมแต่ยังตัวสีทองเหมือนเดิม
เออ
โอ้สุดยอดเลยครับ อ่ะปล่อยอายุวันนะสุขภละ
อืมทำบุญปล่อยเต่าอีกแล้วอ่า
อ่า อ่าไปครับ
<laughs> เรามาเจอกันไม่ได้ว่าไม่ไม่ใช่ว่าทำบุญแต่ว่าเราได้มาเจอกันได้มาพบกันอีกแล้วหลังจากที่เราเคยเจอกัน
อ่าได้มาพบกันแล้วได้เจอกันบ่อยๆนะครับ
อืมให้โชคให้ลาภก็แล้วกัน
อ่าให้ท่านผู้ชมด้วย
เออนั่นแหละครับ
อ่า ไปบาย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 นะเล็ก
อ้าวบ๊ายบาย <laughs> เฮียป๋องก็ปล่อยไว้แถวนี้แหละไม่รู้ว่าเขาเป็นเต่าน้ำหรือเต่าบก
อ่าเดี๋ยวผม ก็ให้อยู่แถวนี้น่าจะได้
อ่าอยู่ให้อยู่ไกลๆรถหน่อย
อ่าเดี๋ยวผมไปตรงนู้นหน่อยเนาะ
อ่าไป อ่ะเอาไว้ตรงโคนต้นไม้ก็ได้นะ
อ่า แถวนี้ลูกน้องเต่าไปแล้วนะบ๊ายบายท่านผู้ชมด้วยบ๊ายบาย
ว่า บ๊ายบา ย อ่าฮะ เพราะว่าเราไม่อยากจะปล่อยไปกลางถนนเดี๋ยวไปโดนเหยียบ
ครับ ก็ปล่อยใกล้ถนนที่นี่ก็ติดถนนอยู่นะครับ
ครับ
ครับโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ